สวัสดีครับสำหรับทริปนี้นะครับผมนะครับเที่ยวกันไหมนะครับจะพาไปนมัสการนะครับหลวงพ่อรวยนะครับที่วัดตะโกนั่นเอง เรามาแนะนำสมาชิกกันก่อนเลยนะครับมีโอวี่ลินนะครับแล้วก็สุวิทย์นะครับ
เชิญเลือกได้ตามสบายจ้า
ส่วนอีกคนนึงนะครับน้องเมลีนะครับเราไปเที่ยวกันนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ
ไหนจ๊ะ อุ้ยมีควายด้วย
สำหรับหลายคนนะครับอาจจะคุ้นเคยนะครับกับชื่อของหลวงพ่อรวยนะครับเกจิอาจารย์นะครับชื่อดังนะครับประจำจังหวัดอยุธยา วันนี้ผมจะพาไปไหว้นะครับที่วัดตะโกครับผม บรรยากาศภายในวัดนะครับโอ้โหร่มรื่นนะครับสวยงามนะครับ ประดับประดาด้วยดอกไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าต้นไม้นะครับร่มรื่นสวยงามมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับถ่ายรูปนะครับเหมาะสำหรับมานมัสการหลวงพ่อรวยด้วยนะครับ
เมย์โบกมือหน่อย
กล่าวกันว่านะครับหลวงพ่อรวยนะครับได้รับถ่ายทอดวิชานะครับมาจากหลวงพ่อชื่นนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายตรงนะครับของหลวงพ่อกลั่นนะครับ วัดพระญาตินะครับ แล้วก็หลวงพ่อแจ่มนะครับ วัดวังแดงเหนือนะครับ ซึ่งเป็นปรมาจารย์นะครับ ด้านมีดหมอนะครับ สายภาคกลางนะครับ จึงทำให้นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ มีญาณสมาธิอันแก่กล้านะครับ ทำให้มีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับมากมายนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับแวะมาแถวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับมานมัสการหรือมาไหว้หลวงพ่อรวยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะครับสำหรับการได้มานมัสการในครั้งนี้นะครับ พลาดไม่ได้นะครับกับการเสี่ยงโชคนะครับลอตเตอรี่นะครับ วัดหลวงพ่อรวยนะครับ คนละใบสองใบจัดไป สะดวกสบายนะครับ มีบริการรถรับส่งนะครับ ถึงลานจอดรถนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้นะครับ สวัสดีครับ